ข้อมูลผู้ป่วย ผู้ป่วยเพศหญิง อายุ สิบเก้า ปี ระดับการศึกษา มัธยมศึกษาปีที่ หก อาชีพว่างงาน อาการโดยสรุป มีอาการหูแว่ว ได้ยินเสียงซาตานจะมาขโมยปีก รู้สึกเหมือนมีคนจะมาทำร้ายร่างกาย นอนไม่หลับทั้งคืน ลักษณะนิสัย ขี้กลัว หงุดหงิดง่าย ระหวาดระแวง ไม่ไว้ใจคนอื่น ยอมคุยกับบุคลากรทางการแพทย์ ระยะเริ่มต้น Initiating Phase
เชิญนั่งเลยค่ะคุณพิมพ์พัฒน์ สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวนิษฐาคำสานะคะเป็นพยาบาลวิชาชีพวันนี้รับหน้าที่มาดูแลคุณพิมพ์พัฒน์ค่ะดิฉันดีใจนะคะที่คุณพิมพ์พัฒน์มาตามนัดวันนี้คุณพิมพ์พัฒน์เป็นยังไงบ้างคะ
อืม ก็ดีนะ
ดิฉันยินดีรับฟังคุณพิมพ์พัฒน์ทุกอย่างเลยนะคะคุณพิมพ์พัฒน์สามารถเล่าได้ตามความสมัครใจเลยนะคะ
คุณจะฟังฉันทุกอย่างเลยเหรอ
ใช่ค่ะดิฉันยินดีรับฟังคุณพิมพ์พัฒน์ทุกอย่างค่ะ
ไม่มีใครรับฟังอะไรฉันหรอก
พิมพ์พัฒน์คะยังไม่หมดเวลานะคะ แต่ว่าดิฉันจะนั่งรอคุณพิมพ์พัฒน์อยู่ตรงนี้จนกว่าจะครบเวลาค่ะแต่ว่าอย่าลืมนะคะวันพรุ่งนี้คุณพิมพ์พัฒน์มีนัด กับดิฉันตรงนี้ที่เดิมนะคะ
สรุปการสนทนา การสนทนาไม่เป็นไปตามที่วางไว้ ผู้ป่วยไม่ให้ความร่วมมือในการสนทนา ถามตอบไม่ค่อยได้ ไม่ไว้วางใจพยาบาล ระยะดำเนินการ Walking Phase
สวัสดีค่ะคุณพิมพ์พัฒน์เชิญนั่งเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเมื่อคืนนอนหลับสบายดีไหมคะ
อืม เมื่อคืนฉันนอนไม่หลับอ่ะ เสียงนั้นมันมาอีกแล้วอ่ะ
เสียงที่คุณได้ยิน คือเสียงอะไรคะ
เสียงซาตานมันจะมาเด็ดปีกนางฟ้าของฉัน ฉันจะทำยังไงดีอ่ะ ถ้าฉันนอนอ่ะมันจะเอาปีกนางฟ้าฉันไปอ่ะ
คุณพิมพ์พัฒน์ไม่กล้านอนเพราะว่ารู้สึกกลัวใช่ไหมคะ
อืม ใช่
แล้วคุณพิมพ์พัฒน์ได้ยินเสียงนี้บ่อยแค่ไหนคะ
อืม ก็ทุกคืนเลยนะ นั่น มันมาอีกแล้ว เนี่ยเสียงมันมาทางเนี้ยค่ะ คุณพยาบาลได้ยินไหมคะ เนี่ยมันขู่จะมาเอาปีกฉันน่ะ
คุณพิมพ์พัฒน์คะดิฉันเชื่อคุณนะคะแต่ว่าในห้องนี้อ่ะมีดิฉันกับคุณแค่สองคนค่ะและคุณก็ไม่มีปีกนะคะ
อืม นี่สินะ แต่ แม่ฉันอะส่งฉันมาที่นี่ เพราะมีแค่ฉันอะได้ยินเสียงอยู่คนเดียว แต่ฉันก็เคยรักษาหายแล้วนะครั้งหนึ่ง
หลังจากที่คุณกลับบ้านน่ะ คุณได้กินยาต่อเนื่องไหมคะ
อืมก็หลังจากที่ฉันกลับบ้านไปอ่ะฉันก็ไม่ได้กินยาตามที่คุณหมอสั่ง คุณแม่ฉันอ่ะก็เลยให้ฉันกลับมาที่นี่
คุณพิมรพัฒน์คะ คุณคิดว่าที่คุณไม่หายเนี่ย เพราะว่าคุณทานยาไม่ต่อเนื่องหรือเปล่าคะ
อืมฉันว่ามันก็เป็นไปได้นะคะ
คุณคิดอย่างไรกับการทานยาตามแผนการรักษาคะ
อืมฉันคิดว่าถ้าฉันทานยาต่อเนื่องอาการฉันก็อาจจะไม่กลับมาเป็นอีกค่ะ
ค่ะ ดิฉันเป็นกำลังใจให้คุณนะคะ คุณพิมรพัฒน์
อืมค่ะ
คุณพอจะจำได้ไหมคะว่าคุณได้ยินเสียงนี้มานานแค่ไหนแล้ว
อืมฉันได้ยินเสียงนี้มาเป็นปีๆแล้วอะค่ะ
แล้วคุณพอจะรู้ไหมคะว่าสาเหตุที่คุณได้ยินเสียงนี้มันเป็นเพราะอะไรคะ
ฉันจำได้ว่าตอนเด็กๆอะค่ะฉันโดนเพื่อนบูลลี่แล้วเพื่อนก็ทำร้ายร่างกายพ่อของฉันก็เป็นขี้เมากลับบ้านมาก็ทำร้ายร่างกายแม่
แล้วยังไงต่อคะ
ก็หลังจากนั้นฉันก็กลัวเพื่อนๆนะคะว่าจะมาทำร้ายแล้วก็กลัวผู้ชายอะค่ะแล้วทีเนี้ยแม่ฉันก็เลยพามารักษาตัวที่นี่
ยังไงต่อคะ
ก็หลังจากนั้นฉันก็กลัวเพื่อนๆที่โรงเรียนที่ทำร้ายแล้วก็กลัวผู้ชายที่มาใกล้แล้วทีเนี้ยคุณแม่ฉันก็เลยพาไปรักษาที่โรงพยาบาลแล้วก็รับยามากินที่โรงพยาบาลนะคะแล้วอาการมันก็ดีขึ้น
ตอนที่กลับบ้านไปคุณมีอาการอีกไหมคะ
อืมก็ไม่มีนะคะแต่ช่วงสามเดือนก่อนนะคะอาการมันกำเริบอะค่ะเพราะว่าฉันไม่ได้กินยาที่คุณหมอสั่งแล้วคุณแม่ฉันก็เลยพาฉันมาที่นี่อะค่ะ
คุณบอกว่าคุณโดนบูลลี่ เรื่องนี้น่าสนใจมากเลยนะคะ เรามาคุยเรื่องนี้กันดีกว่าค่ะ
ก็ตอนเด็กๆอะค่ะฉันโดนเพื่อนบูลลี่ว่าไม่สวยอ้วนเหมือนหมูแล้วทีเนี้ยเพื่อนๆก็แกล้งฉันมาตลอดเลยก็ให้ฉันอะจับฉันไปขังไว้ในห้องน้ำขังทั้งวันเลยอะค่ะแล้วคุณครูก็เข้าข้างเด็กพวกนั้นนะคะแล้วเพื่อนๆก็ใส่ร้ายฉันสารพัดเลยพอกลับไปบ้านคุณแม่กับคุณพ่อก็ทะเลาะกันทะเลาะตบตีกันนะคะ
หลังจากที่คุณได้พูดคุยกับดิฉัน คุณรู้สึกสบายใจขึ้นไหมคะ
อืมฉันก็รู้สึกสบายใจขึ้นนะคะเอ่อไม่ได้ยินเสียงที่เคยได้ยินแล้วก็ได้ระบายความรู้สึกออกมาความรู้สึกที่อยากพูดไปอะค่ะ
วันนี้เราก็คุยกันมาพอสมควรแล้วนะคะ คุณพอจะสรุปได้ไหมคะว่าเราคุยอะไรกันไปบ้างค่ะ
ก็ ก็จะมีเรื่องที่เรื่องครอบครัวค่ะแล้วก็เรื่องที่เพื่อนๆที่โรงเรียนทำร้าย แล้วก็เรื่องที่คุณหมอสั่งให้กินยาค่ะ
คุณพิมรพัฒน์คะ วันนี้เราก็คุยกันครบตามเวลาที่กำหนดแล้วนะคะ แต่ว่าวันพรุ่งนี้เราจะพบกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ เป็นครั้งสุดท้าย ให้คุณพิมรพัฒน์มาพบดิฉันตามเวลาที่กำหนดนะคะ เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกาที่นี่ที่เดิมนะคะ
ค่ะ
สรุปการสนทนา การสนทนาเป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่วางไว้ ผู้ป่วยให้ความร่วมมือในการสนทนา ผู้ป่วยเกิดความไว้วางใจพยาบาล ผู้ป่วยได้ระบายความรู้สึก ระบายสิ่งที่อยากพูดออกมา ยอมเล่าเรื่องราวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ทำให้ผู้ป่วยเกิดความตระหนักรู้ มองเห็นปัญหาและสถานการณ์ในความเป็นจริง ระยะสิ้นสุดสัมพันธภาพ Terminating Phase
สวัสดีค่ะ คุณพิมรพัฒน์
สวัสดีค่ะ
วันนี้คุณพิมรพัฒน์มาพบดิฉันก่อนเวลาอีกนะคะเนี่ย
ค่ะ
วันนี้คุณพิมรพัฒน์มีสีหน้าที่สดชื่นขึ้นนะคะ
อืมค่ะ ฉันไม่ได้ยินเสียงนั้นอีกแล้วอะค่ะคุณหมอ อืม
ที่คุณพิมรพัฒน์ไม่ได้ยินเสียงนั้นอีกแล้ว คุณพิมรพัฒน์ทำอย่างไรคะ
ก็ฉันก็กินยาตามที่คุณหมอสั่งทำตามที่คุณพยาบาลบอกอะค่ะ
วันนี้เราก็คุยกันเป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ วันนี้คุณรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีขึ้นนะคะ ทุกวันนี้ก็ไม่ได้ยินเสียงเสียงนั้นอีกแล้วอะค่ะแล้วก็ตอนกลางคืนก็นอนหลับได้แล้วก็กินยาครบตามที่คุณหมอสั่งอะค่ะ
ดีใจด้วยนะคะที่อาการคุณดีขึ้น แล้วต่อไปนี้คุณจะทำอย่างไรต่อไปคะ
ก็ฉันจะไม่เป็นคนคิดเล็กคิดน้อยค่ะแล้วฉันก็จะทานยาตามที่คุณหมอสั่ง แล้วก็จะดูแลตัวเองให้มากๆค่ะ
ดิฉันขอเป็นกำลังใจให้คุณพิมรพัฒน์นะคะ ขอให้คุณพิมรพัฒน์ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข แล้วก็ดูแลตัวเองได้ค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ